สวัสดีครับอยู่กับ KMB ครับ ขณะนี้เวลาเอ่อ สองทุ่ม สองทุ่มแล้วนะครับ KMB ยังทำงานกันอยู่ นี่ครับพามาดูสิบล้อเอ่อรับงานชาวบ้านมานะครับ งานราคา ไม่ไม่ไม่สูงมากนะครับเอ่องานช่วยเหลือรถสิบล้อช่วยเหลือสิบล้อพี่ต้นเนาะ พอจะได้ค่าน้ำมันรถ พาไปชมบรรยากาศ ฝุ่นเยอะมากครับ เฮ้ยต้น ขอเสียงหน่อย สู้สู้ <laughs> KMB สู้ตายเหรอ เอานะครับ ตามไปชมบรรยากาศ ลุยกันฝุ่นตลบ สานีนะครับ ตักตั้งแต่เช้าตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงสองทุ่มแล้ว ทำโอทีนะครับไม่มีการบังคับใดๆทั้งสิ้น <laughs> เอา เฮ้ย นี่ ขุดสระ ไม่ได้ขุดสวยนะครับขุดเอาเอาแค่ดินไปเทนะครับระยะทางเทดินอยู่ประมาณ อยู่ประมาณหนึ่งร้อยเมตร ไปกลับอยู่สองร้อยเมตรครับ ประมาณนี้ สระมองด้วยสายตากว้างอยู่ประมาณเอ่อ ยี่สิบ ยี่สิบคูณสี่สิบนะครับ กว้างยี่สิบยาวสี่สิบ นี่ตอนนี้สองทุ่มแล้ว เจ้าของที่บอกว่าต้องการอีกห้าสิบคันเราก็จัดให้จบในวันเดียว สัมภาษณ์หน่อยครับ สัมภาษณ์หน่อย เป็นอย่างไรบ้าง
อ่าเมาครับ
เมา เมาโดนไปกี่ขวด
เมาครับโดนไปสองขวดสามขวดครับ
โอ้ ตั้งแต่กี่โมงแล้วหกโมงเช้าอะทำงานตั้งแต่หกโมงเช้าแล้ว ลุยกันถึงสองทุ่มแล้ว
จัดไป
จัดไปยาวๆพี่
ยาวไป
จบโปรเจกต์โอ้สติกเกอร์ยังโอเค แจ๋วแจ๋วโอเค โอ้นี่ครับ KMB มี dump man ครับพี่วงหลังจากขับแบ็คโฮมาขับรถไถแล้วมาเป็น dump man อีก
เฮ้ยเฮ้ยรายงานเหรอวะ
รายงานหลายงานเหลือเกิน
เฮ้ยโอเคสู้สู้สู้
กี่ทุ่ม กี่ทุ่มแล้วพี่สองทุ่ม
สองทุ่มกว่า
สองทุ่มแล้วยังไม่หยุดกันเลยครับนี่นี่พี่วงนี่ดูดินถมนี่ อันนี้มองมองไม่ค่อยชัดเนาะเราก็เข้าข้าวเข้าข้าว โอ้นี่มันกี่ไร่นี่สองไร่เนาะ
โอ้สามไร่สามไร่
สองสามไร่ถมสิบล้ออัดอัดเลย
เดี๋ยวไปท่าโรงงานพรุ่งนี้
นี่นี่นี่มีรถไถตะวงเดี๋ยวพาไปดูรถไถตะวงก่อน อันนี้ยังไม่ใช่ตัวแรงไง รถไถไอ้นี่มันเท่าไหร่นะพี่ เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์ นี่นะครับตัวแรง จอดไว้ก่อน ไว้ทำทางโอ้โหวิ่งกันนี่ควันขโมงโฉงเฉง ฝุ่นเยอะมาก นี่ครับทางนี่เป็นฝุ่นอย่างนี้เลย เป็นแบบว่าถ้าเตะไปนี่คือ เป็นผงเลยนะครับวิ่งกัน ถอยเข้ามา ฝุ่นติดหน้ากล้องแล้วนะครับ โอ้ นี่ครับ โอเคครับวันนี้พามาชมคลิปสั้นๆนะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ